เราจะสู้และเดินต่อไป คอยมั่นใจ เราต้องชนะไปด้วยกัน ขอบคุณที่เธอห่วงใย ใส่ใจต่อกันและกัน
ครับก็โรงพยาบาลรือเสาะ ในช่วงนี้เราก็ต้องมีภาระที่ต้องดูแลนะครับประชาชนที่ เป็นผู้เสี่ยงแล้วก็เป็นผู้ป่วยแล้วก็บางส่วนก็เป็นผู้ป่วยที่เสียชีวิตนะครับในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่เราก็ จะต้องปรับระบบการทำงานนะครับจากเดิมที่ เราอาจจะมีผู้ป่วยจำนวนไม่มากนะครับตอนนี้ในพื้นที่อำเภอรือเสาะเองก็มีผู้ป่วย เสี่ยงแล้วก็ผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับเรามีผู้ป่วยตอนนี้ก็คือ จำนวนหลักร้อยนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าอาจจะถึงหลักพันในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นภาระตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทางเจ้าหน้าที่ก็ ต้องรับผิดชอบนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่บางส่วนที่อาจจะมีอาการ อ่อนล้าจากการทำงานหรือว่ามีอาการวิตกกังวลในเมื่อตัวเองต้องเป็นผู้ที่ถูกกักตัวนะครับอันนี้ก็ทางโรงพยาบาลก็ได้ให้ความสำคัญเราก็มีการปรับระบบภายในของเรานะครับเรามีระบบพี่เลี้ยง เรามีระบบดูแลกรณีที่ผู้ป่วยถูกกักนะครับท่าน จะมีการจัด เรื่องของอาคารสถานที่ให้มาพักในโรงพยาบาลแล้วก็การ ให้ขวัญกำลังใจต่างๆในรูปแบบที่ที่หลากหลายนะครับเช่นอาจจะมีการ เลี้ยงน้ำนะครับมีการให้ของขวัญกันในบางโอกาสนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็เอื้อให้ให้เจ้าหน้าที่เราเนี่ยมี ที่ปรึกษาที่จะสามารถปรึกษาได้ในเมื่อเขามีความมีความต้องการกรณีที่อาจจะมีปัญหาทางสุขภาพจิตอื่นๆนะครับก็คงจะ ฝากนำเรียนประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน อนงประเสริฐ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษนะคะ หัวหน้ากลุ่มการพยาบาล ก็ในสถานการณ์โควิดนี้การดูแลบุคลากรในกลุ่มการพยาบาลนะคะ เราก็จะเน้นพิเศษในเรื่องด้านจิตใจแล้วก็ด้านร่างกายนะคะ ก็ในช่วงแรกที่เราแบ่งเราจะแบ่งตึกที่ เลือกคนที่แข็งแรงของกลุ่มการพยาบาลไปดูแลคนไข้โควิด ซึ่งได้แบ่งตึกไว้นะคะ นั่นก็คือเป็นตึกหญิงที่เราใช้สำหรับให้คนไข้โควิด นอนพักรักษา ก็จะคัดเลือกคนที่ไม่ตั้งครรภ์แล้วก็คนที่ไม่มีภาวะเสี่ยง คนที่แข็งแรงอยู่ที่ตึกนั้น แล้วก็อันที่สองเมื่อเราคัดเลือกแล้วเราก็จะดูแลในเรื่องของการให้กำลังใจน้องๆทุกคนนะคะ ใครมีปัญหาอะไรเราจะมาพูดคุยกันนะคะ แก้ปัญหาให้ นอกจากนั้นเมื่อถูกกักตัวหรือหรือต้องการที่พักเราก็จะมีที่พักสำรองไว้ให้เพื่อให้เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการพยาบาลของเราเนี่ยได้พักผ่อนแล้วก็ได้อยู่ในโรงพยาบาลพึ่งช่วยลดความเครียดให้เขาได้ในเรื่องที่เขาก็วิตกกังวลในเรื่องจะนำความเสี่ยงไปสู่ครอบครัว นอกจากนั้นเราก็ยังมี ของเล็กๆน้อยๆแจกจ่ายให้น้องๆ อย่างเช่นก็มีการ แจกข้าวกล่อง แจกขนม แจกน้ำแก่น้องๆที่เหน็ดเหนื่อย น้องๆที่ปฏิบัติงาน แล้วก็ยังมีสร้างไลน์กลุ่มให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อันนี้ก็ทำมาอย่างสม่ำเสมอ แล้วเรายังดูแลด้านอื่นๆให้น้องๆด้วยนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ในเรื่องของวันหยุดการพักให้น้องได้มีการพักนะคะได้พักตามเกณฑ์นะคะไม่ไม่ให้อยู่เวรอย่างเครียดจนเกินไป บุคลากรอาจจะน้อยแต่เราก็มีการประสานกับน้องพยาบาลรพสตให้มาช่วยในเรื่องของภาระงานจะได้ลดความเครียดในส่วนนั้น นอกจากนั้นนะคะเราก็ยังทำงานแบบช่วยเหลือกันนะคะทุกหน่วยงานก็จะมาช่วยเหลืองานเมื่อจุดไหนขาดนะคะเราก็จะมีการช่วยช่วยเหลือกันในส่วนนี้ ถ้าน้องที่มีภาวะเครียดมากๆจริงๆทางโรงพยาบาลรือเสาะก็มีหน่วยที่เป็นงานสุขภาพจิตเราก็จะส่งมาให้พูดคุยกับน้องนักจิตนะคะที่สำคัญยิ่งของเราในกลุ่มการพยาบาลก็คือการดูแลช่วยเหลือกันแล้วก็พูดคุยให้กำลังใจกันทุกวันนะคะ แล้วก็ทุกๆวันอังคารตอนเช้าเราก็จะคุยกันให้กำลังใจกันถามทุกสุขนะคะในเรื่องของภาวะจิตใจร่างกายภาระงานค่ะสำหรับในโรงพยาบาลรือเสาะน้องที่มีความเครียดสูงสุดก็เราก็ยังไม่พบนะคะก็อยู่ในระดับปานกลางหรือน้อยนะคะที่ เขาสามารถแก้ปัญหาด้วยตัวเขาเองพร้อมกับกำลังใจจากพี่ๆน้องๆกลุ่มการพยาบาลค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยามีละเมาะมูลา นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ กลุ่มงานบริการด้านปฐมภูมิและองค์รวมโรงพยาบาลรือเสาะนะคะ ในส่วนของ การปฏิบัติงานของโรงพยาบาลรือเสาะเพื่อป้องกัน ไม่ให้บุคลากรเรามีมีภาวะเสี่ยงต่อการ ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยทางโรงพยาบาลเราได้กำหนดนโยบายระเบียบปฏิบัติแนวทางต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการกับเรื่องโควิด สิบเก้า เราได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการในแต่ละด้าน อย่างเช่นด้านการควบคุมการติดเชื้อ ด้านการสอบสวนโรคระบาด เป็นต้นนะคะ แล้วก็ นอกจากนี้เรายังมีการประเมินสภาวะสุขภาพด้านจิตใจของเจ้าหน้าที่ หากกรณี กรณีที่บุคลากรมีภาวะเสี่ยงสัมผัสต่อ เชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยทีมนักจิตวิทยาของโรงพยาบาลก็จะมีการประเมินสภาพ จิตใจของผู้ที่ถูกกักตัว และนอกจากนี้การประเมินสุขภาพจิตเราก็ได้ทำเป็นประจำของทุกปีปีละหนึ่งครั้งเป็นปกติอยู่แล้ว แต่กรณีมีความเสี่ยงในการสัมผัสเราก็จะประเมินตามสถานการณ์ในแต่ละครั้งต่อไป นอกจากนี้เราก็ยังมีการอบรมเจ้าหน้าที่เรื่องการใช้อุปกรณ์ป้องกันต่างๆ หรือว่าเราจะทำคู่มือแนวทางต่างๆ ให้เจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติให้ตรงตามมาตรฐานที่ โรงพยาบาลได้กำหนดไว้ เพื่อไม่ให้บุคลากรเราเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเสาวนีเหมือนขาว รองหัวหน้ากลุ่มงาน บริการปฐมภูมิและองค์รวมนะคะ จะคุยถึงเรื่องการจัดการความเครียด ของน้องๆในทีมงานนะคะ แนวทางของการปฏิบัติงานของน้องๆเนี่ยเกี่ยวกับเกี่ยวกับการ จัดการเรื่อง burn burnout นะคะก็คือ ช่วงนี้สถานการณ์โควิด ที่มันรุนแรงเนี่ยค่ะก็ น้องๆในทีมก็คือจะทำทำงานกันอย่างหนักทั้งในโรงพยาบาลและนอกโรงพยาบาลก็คือเป็นการค้นหา ค้นหากลุ่มเสี่ยงที่ จะเกิด การติดเชื้อหรือว่าผู้สัมผัสอย่างเงี้ยค่ะในชุมชน การปฏิบัติงานของน้องๆในในในทำในทีมงานเนี้ยค่ะอาจจะมีบ้างบางคนที่แบบมีความเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลย จะมีการที่แบบ จัดบริหารโดยการที่แบ่งเป็นทีมในการลงปฏิบัติหน้าที่เพื่อที่จะ ให้แต่ละทีมได้มีการได้พักลดภาวะความเครียดแห่งการปฏิบัติงานของแต่ละทีมไปอะค่ะ อ่าแล้วก็ มีการเสริมขวัญและกำลังใจ ในการทำงานอาจจะมี อาจจะมีการให้ ให้ของกำนันเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นพวกแบบ อาจจะเป็นพวกน้ำในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเงี้ยค่ะส่วนเรื่องการบริหารจัดการในงาน เรื่องเอกสารก็จะมีทีมลงมาช่วยเราจะมีการจัดระบบโดยการที่จะไม่ให้น้องๆทำงานแบบโดดเดี่ยวจะมีการจัดทีมลงมาเข้ามาช่วยด้วยเพื่อที่จะลดความเครียดของการทำงานณขณะปัจจุบันนี้นะคะ และสุดท้ายนี้ก็คือจะฝากถึงเรื่องของการปฏิบัติตัวของ ทุกคนเลยนะคะของเรื่องของการดูแลเรื่องความสะอาด อย่างเช่นล้างมือแล้วก็สวมแมสไม่ว่าคุณจะอยู่ในชุมชนหรือว่าอยู่ในสถานที่ทำงานเพราะมันเป็นการดูแลตนเองสู่ระบบภายนอก ขอบคุณค่ะ
คุณค่าขอชื่นชม ช่วยสังคมให้อยู่รอดและปลอดภัย ใช้ชีวิตทำสิ่งที่ชอบที่บ้านเรา ขอให้เราใช้ชีวิตอย่างปลอดภัย